สวัสดีค่ะ ช่องของสวนสามสีนะคะ วันนี้ก็จะมาชมไม้ภายในสวนนะคะ อันนี้เป็นเงินแสนนะคะ กัดสีแล้วนะคะ เงินแสนนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ เงินแสนนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูฟอร์ม ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะผ่าจากแม่เดียวกันนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ในการส่งนะคะที่สวนส่งแบบเหมาเหมาห้าสิบนะคะ สั่งกี่ต้นก็ส่งนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ สั่งต้นหนึ่งก็ส่งนะคะ แต่ว่าแม่ค้าขอค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ส่งสั่งหนึ่งถึงสี่ต้นนะคะ ค่าส่งห้าสิบแต่ถ้าสั่งห้าต้นขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็ จะมีมิตรไมตรีนะคะ มิตรไมตรีนะคะ ไซส์นี้นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ รากทะลุแล้วนะคะ รากเดินดีนะคะ มิตรไมตรีนะคะ ชื่อเพาะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นไม้กัดสีนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ผ่าจากแม่เดียวกันนะคะ อันนี้ก็ปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาจะมีศิลาหุ้มทองนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ส่งทั้งกระถางนะคะห้าสิบบาทนะคะ รากทะลุแล้วนะคะ รากเดินดีนะคะ กัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะห้าสิบบาท แล้วก็จะมีจุฬาลงกรณ์นะคะอ่าสำหรับจุฬาลงกรณ์อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะห้าสิบบาทนะคะ รากทะลุนะคะ จุฬาลงกรณ์ค่ะห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็จะมีพรสวงนะคะ พรสวงอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้ล้นกระถางนะคะ รากทะลุแล้วนะคะ อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ พรสวงนะคะ ไซส์นี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับพรสวงนะคะ แล้วก็จะมีพระยาเสวกนะคะ พระยาเสวกนะคะ อยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ มีหลายต้นในหนึ่งกระถางนะคะ แตกพุ่มแตกกอดีนะคะ นี่แม่ค้าขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ พระยาเสวกนะคะ แล้วก็จะมี ปานตะวันนะคะ ปานตะวันอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะปานตะวันนะคะ ลากทะลุแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทกระถางสี่นิ้วนะคะ ถ้าเป็นกระถางหกนิ้วค่ะลากทะลุลากเดินดีนะคะ ปานตะวันในกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ จะมีราหูอมจันทร์นะคะ ราหูอมจันทร์อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาท กระถางสี่นิ้วนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถ้าเป็นอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ก็คือจะกัดสี กัดสีแล้วนะคะ ไซส์นี้นะคะราหูอมจันทร์นะคะกระถางหกนิ้วนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมีจำนวนเยอะนะคะถ้าใครสนใจนะคะ ส่งสั่งห้าต้นขึ้นไปแม่ค้าส่งให้ฟรีนะคะ สั่งหนึ่งถึงสี่ต้นนะคะมีค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คือรอบนี้ถ้าใครสั่งวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ส่งให้พรุ่งนี้นะคะตัดรอบตอนเที่ยงนะคะ ส่งสั่งมาก่อนเที่ยงของพรุ่งนี้จากนี้จากวันนี้ถึงพรุ่งนี้ก่อนเที่ยงนะคะก็คือจะแพ็คส่งให้เลยนะคะ ต่อมาก็จะมี หาดใหญ่นะคะ หาดใหญ่นะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้อยู่ในกระถางสี่นิ้วนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะหาดใหญ่ แล้วก็จะมีหลวงปู่หินนะคะ หลวงปู่หินอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะหลวงปู่หินนะคะ แล้วก็ จะมีรวยล้นฟ้านะคะ รวยล้นฟ้านะคะ ไซส์นี้ฟอร์มนี้นะคะ กระถางสี่นิ้วนะคะ อันนี้แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบในกระถางหกนิ้วนะคะ ก็จะใหญ่ จะใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็กัดสีใบใหญ่สวยกว่านี้นะคะ ก็คือเขาเป็นไซส์ใหญ่แล้วไซส์นั้นหมดไปแล้วนะคะ แต่ว่าเหลืออยู่ไซส์เล็กนะคะ ก็คือไซส์กระถางสี่นิ้วนะคะ ปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ หรือใครสนใจศิลาหุ้มทองนะคะ ไซส์ตั้งแม่ฟอร์มใหญ่ๆเบิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ แม่ค้าขออยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะศิลาหุ้มทองไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่นะคะรากทะลุแล้วนะคะ ไซส์เอาไปตั้งแม่ได้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่ฟอร์มใหญ่สวยนะคะ กัดสีเรียบร้อยนะคะ มีหลายกระถางเหมือนกันนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาดูนะคะสำหรับศิลาหุ้มทอง ต่อมาก็จะเป็นออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ ในส่วนของออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ แม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไซส์กระถางหกนิ้วนะคะ เป็นไม้ที่แตกกอแตกพุ่ม ให้ลูกเก่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นกอธรรมชาตินะคะ แม่ค้าปลูกลงไปกระถางละหนึ่งต้นเท่านั้นนะคะ แต่ที่เห็นขึ้นมาเป็นต้นเล็กต้นน้อยนี่ก็คือว่า เอ่อเป็นเขาออกลูกแตกกอให้หน่อของเขาเองเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ออกหลวงสุรศักดิ์นะคะ แล้วก็ในส่วนของสุนทรภู่นะคะ สุนทรภู่เอ่อเป็นไม้ใบแข็งแข็งแรงนะคะ แข็งแรงก้านแข็งใบแข็งเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ไซส์นี้นะคะอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะแม่ค้าปล่อยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อ๋อ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมีไม้มา ประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไง ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ